กราบสวัสดีทุกท่านนะคะกับผม omexgamer นั่นเอง วันนี้นะครับเกม Morrden Warship นะครับผม และตอนนี้ผมผมเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ใต้เรือเครื่องบินเกินไป และเกมนี้ผมกำลังจะแพ้แน่นอน รีบเลี่ยงนะครับผม ใช้ปืน นี่แน่ เกมนี้นะคะจะเหมือนกับ Warship ก็ต่อเมื่อเรายิงกับเครื่องบินจริงๆ ใช้เครื่องบินแบบเนี้ย โอเค ไปละ ยิงไปเลย แต่เครื่องบินสมัยใหม่นี่คืออาวุธเยอะกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะเนี่ย เอามาต่อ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 หยุดหยุดหยุดหมุนหมุนหมุนเร็วหมุนเร็ว ก็จะละใช้พวกนี้ยิงเครื่องบินได้ไหม ไม่ได้นะเรา
Target is hit. We have damage above waterline.
โอเคเข้าเขตแดงเข้าเขตแดง โอเคนะหมุนตัวหมุนตัวยิง คนเลยสามสิบแปดนัดนะครับผม
Whole crew is ready for repair.
ผมต้องวันวีวันกับเรือบรรทุกเครื่องบิน พลาด
All rocket launchers stand by.
ยิงขีปนาวุธ ไปเลยเพื่อน ความเร็วกว่ายี่สิบเอ็ด นั่นโดนไหมน่ะ น่าจะโดนสอยก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงเรือน้ำได้นี่ หรือเปล่า เราไม่มีระเบิดใต้น้ำด้วยนะ โหเรือน้ำแบบนี้นี่คือช่างสุดยอดจริงๆนาวาโททนรอสิบโอ้ท่านพระราชามาเล่นกับมือเลยเหรอเนี่ย สุดยอดไปเลย เกมนี้น่าจะดังสุดๆแน่นอน แล้วเราจะทำลายเรือน้ำได้ไงเนี่ย
Whole crew is ready for repair. All rocket launchers stand by.
ยู เอส เอส นิมิตมีหน้าล่ะทำไมอาวุธมันครบมือจัง
All rocket
เออแต่ ยู เอส เอก็อายุครบมือกว่าอันนี้คือแบบสู้ไม่ได้เลยเราเป็นเรือพิฆาตนะ ในเกมนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรือพิฆาตทั้งหมดนะครับผม
We have damage above waterline.
เพื่อมาช่วยกันยิงละ ยิง อืมเล่นยิง โอเค ไปไปไปยิงไปต่อสามสองหนึ่ง ความจริงมีมุมมองขีปนาวุธได้นะ โดน
Target is
เย้
We have damage above waterline.
โอ้ เรือน้ำ
Missiles ready for launch, sir.
ปล่อยไปเลยดีกว่า นี่ไงมุมมองเขียวโอ้โหพุ่งผ่าฝนตกไปเลย ไฟมันไม่ นี่เหรอเนี่ย โอเค ล็อกเป้า อัตโนมัติ โอเค เราต้องยิงโดนหอบังคับการนะคะผม มันถึงจะเป็นเป้านิ่งเลย ยิงเข้าไป ขีปนาวุธเวอร์ชันดีไปเลยโป้ม
Artillery, stand by.
โดนด้านหลังติดเรือน้ำนี่คือโดนนิดเดียวก็แตกแล้วไม่ใช่เหรอ แต่นี่มันอึดเกินอึดเกิน เลยขีปนาวุธ
Missiles ready for launch,
เยี่ยม ทำได้แล้ว เย้ภารกิจเสร็จสิ้นนะ โอเคนะครับเริ่มเกมมาแล้วอยู่ในเรือ tier หนึ่งนะครับ
Maintain a heading at zero nine three at one five knots.
สองนะครับ โอ้ เรือลำนี้มีเฮลิคอปเตอร์นะคะผมแค่กดปุ่มนี้
Helicopter in line up.
ก็บินขึ้นไปเลยดึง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 
Helicopter in line up.
โอเควนเวียนอยู่ อันนี้เอาลงไม่ได้เหรอเนี่ย ดีทุกอย่างโอเคดี เราจะไปตรวจตาก่อนนะ ว่าเป็นศัตรู
Battle stations. This is not a drill.
นี่นะครับมีขีปนาวุธยิงแรงแต่ reload อย่างนาน
Division, destroy the missile.
เฮ้ยเดี๋ยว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 
C I C, small fast-moving surface targets detected.
เกินคว้าไปเยอะเลย
Bearing zero, distance eight zero, heading our way.
หลบหลบหลบในภูเขาน้ำแข็งก่อนนะครับน่าจะปลอดภัยที่สุด
Sir, target on bearing three two five, distance five,
เพื่อน
moving at one eight knots.
พร้อมแล้ว ยิงไปเลย
We have damage above waterline.
ยิงอยู่นอกไปใส่ เอ เอ จะดีที่สุดนะครับผม
A A division, destroy the missile.
มันช่วยเรือลำเล็กๆดี กว่า
Sir, target on bearing three two five, distance five kilometers, moving at one eight knots.
ดิ้งดิ้งดิ้ง ดิ้ง เขาทำอะไร ท่านก็พัน What ไอ้กันเนี่ย แต่ว่านะคะผมเราต้องระวังเหมือนกันว่าเราจะโดนโจมตีหรือเปล่า โว้เกมนี้ดีนะ เราเข้าใจละ เราแค่วนเวียนดีกว่านะครับ จะดีที่สุด ไม่งั้นแล้วก็ โดนโจมตีพังเลย โอเค เรามีเฮลิคอปเตอร์อยู่ลำเดียวนะครับผมและปืนอีกแค่หนึ่งกระบอก เพราะฉะนั้น กระบอกหนึ่งพังนี่คือแตกนะครับผม โอ้หนึ่งศูนย์ พร้อมลุย
All ahead. All hands prepare for battle. The engine's on bridge control.
Helicopter at line up.
มาที่นี่ดิต่อมาขีปนาวุธ บี สามสองตอนนี้พร้อมเลย
Battle station, action.
นั่นเฮลิคอปเตอร์เรา
Deck gun stand by.
อู้นั่นไง นะครับผม
Battle station.
แล้วมาอย่างช้าเลย
Missile out of drill.
อันนี้เราแข่งกับเรือ tier หนึ่งนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Missiles ready for launch, sir.
ก่อนเลย นัดหนึ่ง
Sir, a group of bogeys on the radar.
นัดเล็กแต่กลายเป็นนัดใหญ่ๆของ มิสซิลแค่
Artillery stand by.
แค่เราสามลูกโอ้โหเต็มเต็มเต็ม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรือเราเลือดสี่หมื่นนะเรือเราเลือดสี่หมื่นกว่าเรือลำก่อนหน้านี้ เลือดเป็นพัน
Missile launch detected, headed our way, bearing three four zero.
เมื่อกี้น้ำสั่นมากมากเลยอ่ะ
A A division, destroy the missile.
โอ้นัดเดียวกับแตกน้ำกับแตกเลย
Initiate damage control. Missile launch detected, headed our way, bearing three four zero.
นัดเดียวมานัดเดียว กลับ ไปแล้วเด้อไม่อยู่มาแล้วโอ้ ย
Damage control officer reporting. The damage to the ship is eighty percent.
คูดาวยี่สิบวิ
Sir, target on bearing three two five, distance five kilometers, moving at one eight knot.
ส่วนใหญ่อยู่ด้าน หลังเพราะฉะนั้น มุ่งไปด้านหลัง เลย และเปลี่ยนไปขับเฮลิคอปเตอร์แทน
Missile launch detected, headed our way, bearing three four zero.
อื ม
Damage control officer reporting. The damage to the ship is eighty percent.
โอเคมันปล่อยขีปนาวุธมาโอ้ยทำไมมันยิงไกลจัง เดี๋ยวซูมเอา ยิงผีนะยิงผีกะนี่ไงทำลายก่อนนะครับผม
The missile is away.
อืม โอเคกลับไปที่ port กันเถอะนะ ตัวยิงขีปนาวุธทำลายนั้นเดียวแตก เพราะฉะนั้นเรือนี้ไม่โอเคนะครับผม เราจะใช้เรือลำนี้แทนนะครับเรือโซเวียตนะครับผมโอ้ เรือลำต่อไปที่ผมอยากจะซื้อที่สุดนะครับผมราคาประมาณนี้ นะครับผม ก็แพงอยู่นี่นาแพงมากด้วย เรือเครื่องบินก็ดีเหมือนกันแต่อาวุธน้อยเกินไปเราไม่เอานะครับผม เราจะซื้อลำนี้กันนะครับผมในอนาคต อย่างเยอะเลยอะ มีเครื่องบินด้วย ล้านสี่นะครับเรามีแค่ห้าแสน โอ้ลำที่ใกล้ที่สุดก่อนแล้วกันนะ งั้นเอาเป็น ลำ อืม เอาลำนี้ก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้ เราจะเอาเรืออเมริกานะเรืออเมริกาลำต่อไปก็ราคามาหนึ่งล้านบาท หลุมเอาลำนี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่าล้านสองล้านสอง ถ้ามันแบบว่านี้มันเท่ๆ ไม่เอาดีกว่านะคะผมเราจะไม่นี่เราจะใช้เรือดำน้ำใหญ่เลยแล้วกัน เปรียบเทียบกันดีกว่า ว่าไหน มันต้องมีความสมบัติหลายประการนะคะผมความคล่องแคล่วความรวดเร็วและความแข็งแกร่งนะคะผม และอาวุธติดอาวุธค่อนข้างเยอะด้วย และถูกด้วยนะ เอาลำนี้แล้วกัน ถูกดี ถึงแม้จะมี ท่อตอร์ปิโดนิดเดียวนะแต่ว่าก็โอเคนะล้านกว่า ต่อมาไปที่การต่อสู้กันเลยค้นหาเกมกำลังเชื่อมต่อ ปิมปิมปิม Action starts ซึ่งเกมนี้นะคะเป็นเกมแบบว่า ดูทันสมัยกว่านะคะเรือ Warship ตรงที่ว่า World Warship เป็นเรือเก่าใช่ไหมอันนี้เรือยุคใหม่เลย ติดเรามีอาวุธสองอย่างนี้นะครับกับเลือดที่อึดกว่าเยอะเลยหลายเท่าด้วยซ้ำ ข้อขีปนาวุธสังเกตดีนะครับท่อขีปนาวุธตรงกลางเรือจะกลางนะครับหนึ่งนี่นะปิด กลาง โอเค ตรงกลาง นะ โอเคกันไหม เฮ้ยฝั่งผมมีเรือศัตรูถึงสามขีดนะครับผม โอเคโอ้ย นัดเดียวก็เจ็บอยู่นะนัดเดียวก็เจ็บอยู่นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใช้ปืนใหญ่บ้างละต้องใช้ปืนใหญ่ระยะประชิดขนาดเนี้ย ไปเลย ไม่มีเวลาแล้วทุกคน เรือต่อต้านอากาศยานยิงมัน นี่แน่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  เอาไปทำลายเครื่องบินเรือเครื่องบินมันเลยดีกว่าปะ ส่งขีปนาวุธต่อต้านเครื่องบินไป บุ่ม ร้อยเนี้ย เราจะตามเครื่องบินไปนะคะมันจะนำพาไปสู่เรือบรรทุกเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่นะคะผมเป้านิ่งเลย ปล่อยขีปนาวุธไปอ้าว บั๊กแบบนี้ วีดูดิ ทำอะไรกันอยู่อ่ะผม มันแตกก่อน ตามเครื่องบินไปนะคะผม มันจะกลับไปที่ฐานนะโอเค ฟูเฮดทุกคน หนึ่งสองเกมใหญ่ๆ เช็ค อ่า I see something I see something
The missile is away.
มันจะโผล่ขึ้นมาในผิวน้ำนะครับ ก็ต่อเมื่อเรานี่นะ อืมสีหรือเปล่า เปิดนี่ มุมมองขีปนาวุธไป อืม เดี๋ยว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 โอเค ไม่เป็นไร ทำลายเลย โอเค แล้วเราจะโจมตีเรือน้ำยังไงล่ะทีนี้ มันโผล่ขึ้นมานะครับผม โอเค ใช้ขีปนาวุธโจมตีเรือน้ำไปนะ เดี๋ยว
Sir, a group of inbound aerial targets detected.
ฉันเห็นอะไรบางอย่าง ไม่ได้ ล็อกเป้าไม่เป็น แต่เห็นมัน หมายความว่ายังไง โอเค
Inbound torpedo detected.
เราต้องไปโจมตีตรงนู้นหน่อยละ
Moving quickly. Bearing three two five.
อ่าฮะเจอละ เจอแล้วก็ยิงกันเลยสิครับรออะไร
Artillery stand by. Inbound torpedo noise at bearing two zero zero.
รออะไรรออะไรล่ะครับยิงมันเลย ยิง มัน
Moving quickly.
นี่แน่
Bearing.
ยิงต่อไม่โดนเลยนะ เราสูญเสียเราไปเครื่องบินไป แล้วเหลือเรือน้ำ
Missile launch detected.
สินะ
Headed our way. Bearing three four zero.
เป็นไงบ้าง โอ้ยเลือดจะลดเลย ไปแล้วไปยิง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 เฮ้ยเพื่อนลบดูสิ ถ้าไกลมากนะครับ โอเค ส่งขีปนาวุธไป
Destroy the missile.
อ่าฮะ ควีนอลิซาเบธโอ้พระราชินีควีนอลิซาเบธ What อันนี้อย่างแรง อันนี้แรงมากอันนี้แรงมาก ผมเล่นเรือสายโจมตีมานะ ไม่ใช่เรือสายป้องกันหรือว่าเรือเฮลิคอปเตอร์ ระวัง จำได้ว่าใครได้เรือแบบตำนานไปนี่คือเอามาเล่นนี่คือแบบ ผมแตกอย่างเดียวอะ ไปต่อ ยิงต่อ อย่าไปกลัวมัน ถึงแม้จะมันจะส่งเรือมาก็ตามโอ้ไม่ขีปนาวุธไม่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 พูดเห็นหน้าไหมที่ผมเนี่ยนั่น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 ไงนั่นไง ละเห็นละ จริง นี่แน่ เสร็จแล้วยิงต่อเสร็จแล้วยิงต่อ ทำอะไรคุณลิซาเบธซี่ คิว
Damage control officer reporting. The damage to the ship is eighty percent.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวครับ โอ้ย แล้วก็แอร์นี่คือยิงกันมันเลย ไปต่อเรื่องเราไม่น่าจะไหวนะทุกคน นี่เลยปรับ passive damage ที่จะตัวตายนะครับผมไปไปต่อไปต่อ ไปต่อทุกคนไปต่อยิงอีก ยิงอีกเอือ เกมนี้ก็จงแบบสมจริงเหมือนกันนะเดี๋ยว หุยเหลืออีกนิดเดียวเอง มาดูที่กล้องอีกคนหนึ่งสิ ควันขโมงแล้วเนี่ยนะไปต่อ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายอุ้ยน้ำไม่เคยโจมตีกันแบบนี้